สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ เกี่ยวกับสร้างสรรค์การเคลื่อนไหวในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ในหนังสือนะคะ ในหน้า 110 นั่นเองนะคะ เด็กๆดูในหนังสือไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ก็จะมีอยู่แล้วในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง การกระโดด การออกกำลังกาย การเคลื่อนไหวท่าทางนะคะ ที่จะสามารถนำไปประกอบเพลงหรือประกอบเรื่องราวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันแรกเลย อันที่หนึ่งคือการเคลื่อนไหวประกอบท่าทางเพื่อเลียนแบบท่าทางของสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของตามสถานการณ์ต่างๆนะคะ โดยผู้ที่แสดงนั้นจะต้องแสดงออกไปให้ผู้ที่เขากำลังรับชมนะคะ เข้าใจเรามากที่สุด เช่น ถ้าเกิดว่าเด็กๆได้รับบทบาทเป็นคุณตำรวจ เด็กๆจะทำยังไง เด็กๆถึงจะสามารถสื่อสารให้กับคนที่ชมเราเข้าใจว่าเรากำลังแสดงบทคุณตำรวจนะ อะไรแบบนี้ ต้องทำยังไง ต้องยกมือแบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นคนชราก็จะต้องทำตัวหลังค่อมนิดนึง โอ้ย ตาแก่แล้ว ยายแก่แล้ว อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งของล่ะ ยังไง ต้นไม้ ถ้าทำต้นไม้ โอ้ ต้นไม้ นะคะ หรือเป็นอะไรนะ เป็น เช่น เป็นเจ้ากระต่าย เราก็ต้องมีลักษณะท่าทางที่คล้ายๆกระต่ายใช่ไหมคะ กระต่าย เพื่อที่จะให้คนที่ชมเรานั้นเข้าใจเรามากที่สุดนะคะ ในส่วนของกิจกรรมวันคริสต์มาสเหมือนกัน เดี๋ยวคุณครูจะรอดูเด็กๆนะคะ ในส่วนของงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเอาสมุดขึ้นมา เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนตามที่เด็กๆเห็นนี้เลยนะคะ อย่าเพิ่งขีดเส้นใต้นะคะ อย่าเพิ่งขีดเส้นใต้ เพราะเดี๋ยวคาบถัดไปคุณครูก็จะมีงานให้เด็กๆเขียนต่อจากตรงนี้ด้วยนะคะ จากนั้นเมื่อเด็กๆเขียนเสร็จนะคะ ถ่ายรูปส่งเข้าในไลน์กลุ่มให้คุณครูด้วยนะคะ เด็กๆสามารถดูเนื้อหาเพิ่มเติมได้จากในหนังสือหน้า 110 นะคะ เขียนตามนี้ส่งคุณครูนะคะ แล้วไว้เจอกันในคาบถัดไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ